มาล่าสุดได้ข่าวว่าเรื่องนี้เราต้องแบบไปลงลงเขาเรียกว่าอะไร research กับกับกว่าจะได้บทนี้มาถูกปะเข้าไปดูมูลนิธิอะไรอย่างเงี้ย
น้อง
ใช่ครับเข้าไปที่มูลนิธิมาเขาบอกว่าเนี่ยไปกับพี่ไม้ไปกับทีมงานเนี่ยแหละครับก็ เอาจริงๆ ไปก็ได้คุยกับทางน้องๆเองด้วยเนาะแล้วก็พี่ไม้เนี่ยได้มีโอกาสได้ไปต่างจังหวัดไปไปไปหาน้องๆอีกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้ไปคุยกับผู้อำนวยการด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ พูดจริงๆว่าเรียนรู้อะไรเยอะขึ้นมากๆมากๆจริงๆเป็นเป็น เป็นการไปอีกครั้งที่แบบว่าเราเราได้เรียนรู้อะไรเยอะมากแล้วเราก็นำมา ก็จดมาจดมาเยอะมากเลยครับแล้วก็เอามารวบรวมกับพี่ไม้แล้วก็แล้วก็ acting coach เนาะ
อืม
นั่งคุยกันแล้วมาหาว่าเราจะทำเต้ออกมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
พอได้ไปคลุกคลีกับน้องๆเขาจริงๆแล้วจิตใจเรามันเป็นยังไงบ้างอะ
น่ารักมากๆดีใจมากๆครับผมแล้วก็น้องๆทุกคนน่ารักมาก
อืม
น่ารักจริงๆเลยนะคือแบบว่าคือแบบ เขาเป็นคนห่วงใยทุกคนเป็นคนห่วงใยเป็น caring เราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากๆเลยครับผมก็เอาจริงๆไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสนี้แล้วก็รู้สึกว่าคิดไม่ผิดเลยที่ได้รับบทนี้เลือกรับบทนี้มาครับ
อุ้ยแต่เราเราเป็นคนที่พอได้เจอโจทย์ยากๆเราก็จะกระโจนเข้าไปแบบ เข้าไปดูเข้าไปนี่ตลอด
แต่ผมว่านักแสดงทุกท่านก็ก็ความจริงแล้วยิ่งบทที่ท้าทายมากเท่าไหร่ยิ่งบทที่มันแบบว่า ยากเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีความไกลตัวมากขึ้นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นบทที่ มันดึงดูด หมายถึงมันดึงดูดตัวนักแสดงเองให้เข้าไปลอง ใช้ทุกๆอย่างที่เราเคยเรียนมาใช้ทุกๆอย่างที่เรายังไม่เคยเจอด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเพื่อมาพัฒนาตัวละครนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
มันต้องให้ศาสตร์อะไรเป็นพิเศษไหมหรือว่าต้องใช้สมาธิหรือสติต้องสูงกว่าปกติไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่า ทุกศาสตร์ของ acting ไม่ว่าจะเป็นครูคนไหนเนาะทุกคนมี มีความแตกต่างกัน ซึ่งเราก็ได้เจอครูมาหลายคนก็ก็มีก็ดีใจดีใจแล้วเราก็ปรึกษาครูทุกๆคนเลยว่าแบบว่าเป็นยังไงดียังไงดีแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับจนเราก็เลือกใช้สิ่งที่มัน เหมาะกับเราเข้ากับเราที่สุด
แต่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 อัพถอดเตไม่ออกจริงใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยครับ คือ
ๆบอกว่าดึง character ไม่ได้
เออที่บอกที่บอกบนเวทีอ่ะ
เออ
เอ้ยคือบางทีก็เวลาอยู่ในกองหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราโอเคมันมี มันมี distraction เยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ ทุกอย่างเลยรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยการที่เราเรากลัวว่าเราเข้าไปแล้วเราจะไม่พร้อมหรือเราจะแบบว่า ห้าสี่สามสอง action แล้วเราไม่พร้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เราก็เลยแบบว่าพยายามไม่ไม่ดึงตัวเองออกมาทั้งหมดหมายถึงว่าไม่ดึงเต๊ะออกมาทั้งหมดก็ยังเก็บไว้บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้แบบไม่ได้ขนาดแบบ
เป็นเตะร้อย
เป็นเต๊ะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่า
เออ เออเออ
ก็ ใช่ก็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 ค่อนข้างทุ่มเทพูดพูดจริงๆว่าทุ่มเทมากๆครับ
พอถ่ายออกมาเสร็จแล้วพอเป็นเต๊ะแบบนี้เราตัวเราเองพอใจหรือหรือหรือเข้าใจเขายังไงบ้าง
พอใจไหมผมว่าผมว่าเขาเป็นเตะที่ที่ ค่อนข้างจะตอบ ทุก ติ๊กถูกแทบทุกอันที่เราที่เราสร้างไว้ตอนแรก
อ่า
มากๆแล้วครับ ก็ดีใจแต่ว่าถามว่าก็ต้องเผื่อใจไว้เพื่อพัฒนาต่อไป
อืม
เห็นว่านอกจากเรื่องนี้ยังมีตัวหุ่นที่เราปั้นไว้ในกระเป๋า เวลาเราเข้าบทเนี่ยเข้าซีนแต่ละครั้งมันจะแบบค่อนข้าง
เอ้ย ผมดีใจมากเลยนะคือการที่มีกระเป๋าใบเนี้ยมันทำให้เรา tap in character ได้เร็วขึ้นเยอะมากๆเพราะว่า
อ่า
มันคือดินเหนียวจริงๆที่ทีมงานแบบว่าทีม art set ไว้ให้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในกระเป๋าเลยแล้วเวลาเราหยิบขึ้นมา
ก็จะเข้าเข้า
ก่อนจะเริ่มอย่างเงี้ยมันมันมันเออมันจะเร็วมันจะเร็วขึ้นเยอะเลยครับก็ดีใจที่สิ่งเนี้ยเป็นอีก
เตะมา
เขาเรียกว่า tool ของนักแสดงหนึ่งที่แบบว่าช่วยเราได้เยอะมาก
ที่ยึดเหนี่ยว
โอ้
เรียกว่าเป็นเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งที่ทำให้เป็นแบบว่า
ๆอาจจะไม่ถึงกับเครื่องราง <laughs> หรอ
<laughs>
เออ เป็นอุปกรณ์หนึ่งแล้วกันครับในการใช้ครับ
เออ
ทุกวันนี้ยังเก็บอยู่ไหมคะหรือยังไง
ไม่เกี่ยวแล้ว
<laughs> เรา
<laughs> คืนให้ทีม art เลยครับผม
เรากลัวเหรอครับ
คืนคืน
หัวครับ
เอออ่ะล่าสุด
เอาเอาค่ะขอย้อนกลับไปถามเมื่อเดือนที่แล้วที่เราบินไปรับ
ไปรับ
รับปริญญาโ
ปริญญา
ปริญญาโท
ท
เป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจครับ
เห็นบอกว่านานแล้วใช่ปะจริงๆรับไปนานแล้วเออ
ใช่ครับความจริงความจริงอ่ะมันต้องควรจะรับเมื่อประมาณสองปีที่แล้วครับแต่ว่าอ่าเนื่องด้วยโควิดเนาะที่เหมือนก็เลื่อนมาเรื่อยๆแล้วตอนแรกเนี่ยก็เหมือนจะไม่ได้ไปแล้วล่ะครับแต่ว่าพอดีว่ามันมีช่วงเวลาที่มันแบบเฮ้ยมันมันมันขยับงานครับแล้วมันว่างพอดีก็เลยแบบว่าตัดสินใจวินาทีสุดท้ายว่าแบบโอเคไป
ใช่ อ่า
ไปแต่ว่าคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากเพราะว่า ดีใจมากๆครับที่ได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวเพราะว่าเหมือนเราเคยสัญญาเขาว่าแบบเออเดี๋ยวเนี่ยเรียนจบเดี๋ยวมารับปริญญาแล้วมาเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันผ่านมาสองปีกว่าแล้วเราก็ว่าแบบถ้ายังไม่ได้ไปอีกก็ไม่รู้ว่าจะไปโอกาสไหนแล้ว
อย่างแฟนก็ชื่นชมมากเห็นอัพทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไป
ดีใจมาก
เรียน
ด้วยในช่วงนั้น
ขอบคุณครับ
ในช่วงนั้น
หนักไหมคะ
หนักเหมือนกันนะ
หนักหนักครับหนักครับหนักครับ
อืม
แต่ก็แต่ก็ เวลาก็แบ่งได้บ้างไม่ได้บ้างครับแต่ว่าก็ก็พยายามเต็มที่
เออ
ทุกๆอย่างที่เข้ามาถือว่าเป็นโอกาสทุกๆอย่างที่เราได้รับมาหรือว่าได้รับมอบหมายมาเป็นความรับผิดชอบของเราเราควรจะทำให้เต็มที่สุดเท่าที่จะทำได้
ในช่วงที่เรียนนั่นคือเรียนเรียนยังไงคะเรียนที่โน่น
เรียนอยู่ที่นู่นเลยครับผมแต่ว่าก็มีบินกลับมาบ้างครับแล้วก็พอเรียนจบที่นู่นแล้วเราก็กลับมาเริ่มทำทำงานแบบเต็มตัวมากขึ้น
อืม อืม อืม
เล็งต่อเอกเลยไง
ครับผม
เล็งต่อเป็นด็อกเตอร์ไหมอะไรยังไงไหม
เอกเอกไหม อีกสักอีกสักใบ
อีกสักใบไหม
งานเรียนต่อ
เรียนอยู่ครับก็แบบมีปริญญาเอกที่ที่รัฐศาสตร์จุฬาครับแต่
ตอนนี้เรียนเรียน
อ่า
ว่าตอนนี้ก็เพิ่งสอบเสร็จครับก็กำลังกำลังคิดอยู่ว่า คือช่วงนี้งานมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งกันไปไหน
อืม
อืม
เธอไหวใช่ไหม เธอไหวใช่ไหม
ไหวครับ
ต่อไปต้องเรียกด็อกเตอร์อัพไหมหรือยังไง
เออไม่ต้องครับไม่ต้องอีกนานอีกนานครับอีกนานเพิ่งเรียนเองครับเพิ่งเรียน
<laughs> ดูดูเหมือนอัพแบบค่อนข้างที่จะใส่ใจในเรื่องของการ
เรื่องการเรียน
การเรียน
เรียนมากๆเลยอันนี้เป็นแบบว่าเป็นความฝันของครอบครัวหรือเป็นความฝันของตัวเองนะที่แบบ
เออ
คือความจริงแล้วอะผมรู้สึกว่าการการเรียนหรือว่าสิ่งที่ผมเรียนเลือกเรียนหรืออะไรเงี้ยมันคือความชอบส่วนตัวมากกว่าครับผมทุกวันเนี้ยมันมีคอร์สเรียนเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น
อืม
short course ที่ได้ certificate หรืออะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะมากๆแล้วผมรู้สึกว่าวิชาผมก็เข้าไปดูเนาะวิชาในแต่ละ university แต่ละมหาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันน่าสนใจมากแล้วคุณสามารถเรียนแปด week แล้วคุณจบแล้วคุณได้ certificate ในความรู้ที่คุณ specific มากขึ้น
อยากได้
มันก็ทุกวันนี้มันมี alternative เยอะขึ้นเยอะมากๆในการเลือกที่จะเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า ทุกๆคนก็มี option ในการเรียน มากขึ้นเยอะมากๆครับ
เรียกว่าเราเองเป็นเด็กเรียนไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
พอไป
ไม่ไม่รู้ครับ
หรือว่าพอมันเป็นความชอบเราก็เลยเหมือนทำได้เรื่อยๆเลย
ทำได้เออ
เรียกว่าอยากรู้มากกว่า
อืม
อยากรู้แค่อยากรู้มากขึ้นอยากรู้มากกว่านี้เพื่อเหมือนเรารู้ไปหน่อยนึงแล้วเราก็เลยอยากรู้อีกอยากรู้อีกอยากรู้อีกอะไรเงี้ยเหมือนกัน
อยากรู้อีกนะ เออ
acting ก็เหมือนกันครับผมพอเราได้เข้ามาทำงานแบบเต็มที่อย่างเงี้ยเราก็กลับไปเรียนใหม่กลับไปเริ่มโละใหม่กลับไปทำอะไรใหม่กลับไปจัดระเบียบ สะเหมือนแบบ acting เราเรียนมาก็มันมีความสเปะสปะนิดนึงอะไรเงี้ยพอกลับเริ่มไปโละใหม่แล้วเราก็แบบเออสนุกอยากไปอีกอยากไปอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็มีโอกาสที่จะเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆได้ทุกๆวัน
มีเคล็ดลับแบ่งเวลาไหมคะดูเป็นคนที่ทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกันเยอะมากเหมือนกัน
เออหลายอย่างมาก
ก็ เลือกสิ่งที่สำคัญก่อน ให้เวลาสิ่งที่สำคัญมากกว่า
อืม นั่นคือนั่นคือ key success เลย
ไม่ครับ <laughs> สิ่งที่ทำให้ยังอยู่รอดอยู่ทุกวันนี้
<laughs>
ในเรื่องของการจัดเวลาต่างๆนี้ตัวอัพจะเป็นคนจัดการในเรื่องทั้งการเรียนทั้งงานด้วยตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าพูดถึงเรื่องการจัดเวลาเนี่ยเราก็มีเรามีพี่จัสตินเนาะที่เป็นพี่ผู้จัดการเราก็คือคอยคอยช่วยคอยช่วยดูเรื่องตารางคอยช่วยดูเรื่องงานด้วยดูเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า
มาดูกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเอาแล้วกันว่าว่าช่วงตอนไหนเป็นยังไงตอนไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อื ม
แต่เราก็แทบไม่ได้หยุดเลยใช่ไหมในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน
ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับ
ดูเราเป็นคนทั้งบ้างงาน ด้วยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบพอเรามันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนว่างแล้วเราเรารู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่เราเราเรา
อ่า
เราไม่กล้าหยุดอยู่นิ่ง
ว่างไม่ได้
ๆอ่าแต่ว่าก็
ใช่ไหม
ห้ามเจ็บห้ามป่วย <laughs> เหมือนกันนะ
<laughs> เพราะงานเรายังรออีกเยอะ
จริงครับผม
มันมีบ้างไหมแบบพอว่ากับงานเยอะๆทำงานเยอะๆแล้วมันเจ็บส่งผลต่อสุขภาพเราอย่างเงี้ย
ล้า ร่างกายล้า
ก็มีบ้างครับผมแต่ว่าก็ก็โอเคเพราะว่าเอาจริงๆร่างกายล้ามันพักผ่อนมันก็หายถูกไหม
อืม
แต่จิตใจแค่ขอแค่จิตใจมันยังยังโอเคอยู่ก็ดีก็ก็ก็จะไปต่อได้
หลังจากนี้จะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษไหมนะ
ครับผม แน่นอนครับผมก็ทางบริษัท ของของผมเองกับกับทางกับทางผู้จัดการฮะ Just Up นะครับก็มีผลิตซีรีส์เรื่องค่อยๆรักนะครับ Step by Step นะครับก็ขอฝากพี่แมนกับน้องเบนไว้ด้วยนะครับผมกับซีรีส์เรื่องนี้และตัวละครอื่นๆในซีรีส์ด้วยนะครับผมรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ
เออใช่
ก็ ฝาก Start Up ด้วยครับตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่แบบเข้มข้นมากครับยนต์ด้วยนะครับวันที่เก้ามีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์รับรองว่า สนุกมันหลอนเซอร์ไพรส์แน่นอน
เออ